สวัสดีด้วยนะอยู่ในเกม GTA นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ นี่เลย บักเซอร์ครับ เซอร์จริงไหมดู เซอร์จริงไหม <laughs> อย่างเซอร์แต่งตัว นี่นะครับสายเซอร์ของจริง ใครก็เปิดเพลงเสียงดังครับเนี่ย เดี๋ยวผมต้องไปเตือนสักหน่อยละ เปิดเพลงเสียงดังกันเกินไปละ มันหนวกหู หนวกหู ชาวบ้านเขา มันหนวกหูชาวบ้านเขาเฮ้ย ปิดเพลงกันดิ ปิดเพลงกันดิ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่เตือนดีๆแล้วนะเนี่ย เตือนดีๆแล้วเอ้ยช่วยโอ้ เอา วิ่งหนีอะไรกันเนี่ยวิ่งหนีอะไรครับ ไม่ได้ผมต้องไปเตือน เตือนอีกนิด เตือนอีกนิด มันยังไม่เลิกปิดเพลงกันอีกดูดิ เตือนแล้วไม่ฟังใช่ไหม เตือนดีๆไม่ฟังกันใช่ไหม ทำไมไม่ ฟังกันวะ ไปแล้ว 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 เอ้า อย่า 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 เตือนดีแล้ว ผมเตือนแล้ว เตือนแล้วทำไมไม่จำ ไม่หลับจำ อย่า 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 เตือนดีๆทำไมไม่ใช้กำลัง เฮ้ย โอ้โห ต้องด่ากันเลยเหรอเนี่ย ต้องด่ากันเลยเหรอ นี่ถึงขั้นด่ากันแล้วเหรอ คุยดีๆก็ได้ มีเหตุผลหน่อย มีเหตุผลกันหน่อย อย่ายิงกัน เอาปีนกันใหญ่ <laughs> ปีนกันใหญ่เลยอะ แก๊งจะ โอ้โห แก๊งเต็มเลยครับ อย่าครับ ไปแล้ว ตำรวจจะมาแจมด้วย ไม่ให้แจม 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 เขาเลิกเล่นแล้ว เขาเลิกเล่นกันแล้ว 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 ตำรวจไล่จับโจรเนี่ย เขาเลิกเล่นกันแล้ว เขาเลิกเล่นกันแล้ว ไป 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 เอาเห็นได้ไงวะเนี่ย ตาดีจังวะ ไปแล้ว ผมเก่งเรื่องการหลบซ่อน ในหมู่บ้านนะครับ ปีน ปีน เอาโห เต็มเต็มตา หาทางหนี หาทางหนี ทางนี้ก่อน ทางนี้ก่อน โอ้โห พวกชาวแก๊งเงี้ย แก๊งเยอะจังวะ มันต้องมีวันหนึ่งที่ผมจะมันระเบิดแก๊งพวกเนี้ย บอกเลย บอกเลย หยุด หยุด ขอยืมรถก่อน เดี๋ยวหลังมาคืน บักเซอร์ขอยืม โอ้ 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 ทางดีๆมีขับไม่ขับ ชอบขับรางรถไฟ โตเกียวดิฟ โตเกียวดิฟ โอ้โห นี่ดิฟเลยเนี่ย ดิฟอีกที เป็นไงล่ะ โอ้ไป งงดิงงกันสิงงกันสิ งงกันสิ งงดิ งงสิขับรถเป็นไหมเนี่ย โอเคครับเราก็มาถึงบ้านของบักเซอร์นะครับ โอเคครับ จะพา มาดูบ้านของบักเซอร์นะครับ อันนี้คือที่จอดรถของผมเองนะครับไม่ต้องตกใจครับมันเป็นที่จอดรถส่วนตัวของผม อย่างนี้แหละผมจอดประจำ ไป และนี่ก็คือบ้านของบักเซอร์นะครับบ้านบักเซอร์ก็ จะอยู่อพาร์ตเมนต์นะเป็นอพาร์ตเมนต์เป็นตึกนะฮะ เป็นตึกนะครับไม่ใช่บ้านเดียวๆครับ แหกตาดูดีๆนะครับ แล้วก็นี่ครับเอ้าใครเปิดทีวีค้างไว้วะกูไม่ได้อยู่ในบ้านนะเนี่ยใครมาอยู่ในบ้านกูแล้วเปิดทีวีไว้วะ อันนี้ก็คือ กล้องส่องทางไกลกล้อง <laughs> กล้องส่องทางไกลนะครับไม่ใช่กล้องถ่ายรูปนะ นี่ส่องได้ครับ แต่ก็ส่องไปไม่มีอะไรนะครับ ก็ไม่ต้องส่องครับ เปลืองตาเปล่าๆนี่คือทุกคนก็รู้อยู่แล้วแหละมันคืออะไร ไม่ต้องบอกทั้งหมดหรอก นี่ก็คืออะไรก็ไม่รู้อันนี้คืออะไรไม่รู้รูปภาพหรือสักอย่างหรือว่าเป็นรูปของที่บักเซอร์ตั้งใจวาดแต่ก็ทำเละไปเสียดายเลยเอามาตั้งไว้ ก็เป็นได้นะครับ นี่ก็คือ ห้องครัวไม่ใช่ห้องน้ำหรอก นะครับ คือน้ำผลไม้นะครับ เพื่อสุขภาพ ที่ดีของร่างกายนะครับ ต้องดื่ม วันละ20 ขวดนะฮะ20 แก้ว สุขภาพจะได้ดีฟิตปังฟิตปังนะฮะ นี่ก็คือ Y นะครับ Y ครับ Y คงไม่ใช่ Z วิสกี้นะวิสกี้ นี่วิสกี้อันนั้นก็คือ คุยนะครับนั่นคือคุยนะครับ มันเป็นคุยครับ มันให้มันทำไมก็ไม่รู้ครับเตียงใหญ่ทั้งที่นอนคนเดียวอะ เศร้า เศร้านอนคนเดียว เศร้า โอเคดราม่าพอละ ห้องนี้เลยถือว่าห้องเป็นไฮไลท์มากครับ นี่ มันไฮไลท์ตรงไหนวะเนี่ยห้องน้ำ ไป เอาพอละอาบแค่นี้แหละ อาบสัก2 วิพอ เดี๋ยวเปลืองน้ำ ค่าน้ำค่าไฟนี่ยังไม่ได้จ่ายเลยครับเนี่ย ค่าห้องด้วยเนี่ย ไปต่อ นี่คือห้องแต่งตัวนะครับ แล้วก็มาดูว่าเขามีชุดอะไรบ้างนี่ ชุดชิลครับชุดชิล นี่ก็ชุดพวก สักอย่างนั่นแหละไม่รู้กันนี่คือ smart ครับ smart เป็นไง ใส่แล้วดูเท่นะครับอันนี้ก็ street นะ street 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 สตัง นี่ก็ ชุดของบักเซอร์เขานะครับชุดส่วนตัวโอ้ อันนี้ชุดอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับ ตีดิงไม่ใช่ละ มันเซเว่นนะ เอารถ เอ้า มันยังมีร่องรอยอยู่เลยแต่รถหายไปไหนอะ โอ้ใครเขามา ใครเขา ผิดกฎหมายนะครับเนี่ยบุกรุกพื้นที่ส่วนบุคคล นี่ก็ที่จอดของผมอีกนะ ไป ที่นี่ผมจอง โอเคครับ เรามาเล่นนี่ดีกว่ารถไฟเหาะนะ เหาะเหินเดินอากาศ โทรมา นี่เราต้องนั่งหน้า นั่งเอา วัด รอเราต่อไปครับ รอไปรอไป มายังเนี่ย ไม่มาเดี๋ยวจะวิ่งไปหาละ ต้องวิ่งไปหาครับ ถ้าจะขึ้นจริงๆอ่ะอยากขึ้น อยากขึ้นครับอยากขึ้น อยากขึ้น อยากขึ้นโอ้ย เอ้า ไม่ได้ขึ้นกันแล้วทีนี้ไม่ต้องเล่นกันละ